พี่คะไปด้วยได้ไหมคะพอดีรถหนูเสียอะค่ะ
เบะเบะปากเบะปาก
พี่คะพี่คะจอดหน่อยคนสวยขอไปด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ หนักน้อง
ทำไมอะคะจอดจอดก่อนกับพี่ให้หนูไปด้วยพี่พี่
โอ้ยไม่เอา หนักหนักเปลือกมาไปแล้วไปแล้ว
ทำไมเขาไม่รับหนูหนูไม่สวยเหรอพี่ดูหน้าหนูหนูไม่สวยใช่ไหมคะเขาไม่รับหนูอ่ะ ไปแล้วค่ะ ยืนรออยู่นี่ตั้งนานแล้วบ่ายสามโมงยังมาอีก
กี่โมงนะ
บ่ายสามโมง
กี่โมงนะ
บ่ายสามบ่ายสามโมงทำไม
ขอโมงใหม่
บ่ายสามโมงจะสี่โมงเย็นนี่ไม่กลับมาเลย
อืม
อุ๊ย ไปด้วยค่ะ กลับบ้านเองก็ได้ไม่ง้อแล้ว กลับไปสามโมง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว กลับมานี่กลับมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยว